นี่คือพิธีนะคะ พิธีตัด สามีภรรยานะคะ ของงานศพของ ทางเมืองเหนือนะคะ ทำพิธีนะคะ เพราะว่าคนเสียชีวิตนี่เป็น ผู้ชายนะคะ ตัดกันนะคะ ตัดกับภรรยา เป็นความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อว่าไปตั้งหน้าจะได้ไม่ต้องมาห่วงคนตั้งหลังนะคะอ่า พ่อจานก็ทำพิธีตัดค่ะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ ตัดกันที่หน้าบ้านนี่เลยนะคะ พิธีแต่ดั้งเดิมมานะคะอ่าสามีภรรยาจะต้องตัดกันนะคะ พิธีของชาวล้านนาแต่โบราณโบราณนะคะ เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่ต้องนำศพเข้าสู่ฌาปนกิจสถาน ทำพิธีตัดกันก่อนนะคะ แล้วเพิ่นก็จะบ่ให้อ่าภรรยาไปที่อ่า ป่าช้าโดยบ่บ่ให้ไปนะคะก็คืออยู่ที่บ้านนะคะ ค่ะ อาจารย์ก็ทำพิธีไปนะคะได้
ยังน่ากลัวแล้ว
ไปเลยค่ะ นี่นะคะ มีพอไปด้วยกันเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ป้าจานก็ยังทำพิธีอยู่นะคะ ไปเลยค่ะ <laughs> อืม พิธีค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะคะ อืม นี่นะคะ ต้องตัดเชือกนะคะ มีเชือกตรงนั้น นี่ นี่คือพิธีตัดนะคะ ตัดเชือกตรงนั้นอะไรเนี่ย ค่ะ อ่า นี่คือการตัดกันละค่ะ
ขอทางหน่อยก็
นี่คือข้าวของนะคะ ที่ต้องทำพิธี
บึดเมกับมา
อืม
มา
เสร็จสิ้นพิธีแล้วนะคะอืม อ่า อืม นี่นะคะ อันนี้คือปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ ข้ามตาแหลว ตาแหลวเป็นห้องตาแหลวนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ พิธีการ ตัดกันนะคะของสามีภรรยานะคะยายนวยก็เดินเข้าบ้านไปเลยนะคะ อ่า ทีนี้ก็รอไปทำพิธีนะคะ นี่ขีดเส้นไว้นะคะ ขีดเส้นไว้แบบนี้นะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ก็จะพรมน้ำมนต์ก่อนนี่ค่ะ เก็บของค่ะ เสร็จสิ้นพิธีนะคะ อืม